โค้ชอิชิอิประเดิมคุม บี จี นัดแรกบุกเยือนชลบุรี เมืองทองเปิดบ้านพบประจวบ ทรูแบงคอกเปิดบ้านพบอุทัยธานีและลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของการท่าเรือกามาเยือนถิ่นเก่า พรีวิวฟุตบอลไทยลีกประจำวันอาทิตย์มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างมาชมกันครับ คู่แรกในเวลา หกโมงเย็นครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ พี ที ประจวบครับ เมืองทองนะครับก็เพิ่งเปลี่ยนโค้ชนะครับจากโค้ชรังสรรค์ที่ลาออกไปมาเป็นโค้ชรักษาการอย่างอุทัยบุญเหมาะแล้วก็มีทีมงานอย่างเจษฎาจิตสวัสดิ์ดัสกรทองเหลานะครับแล้วก็มาเจอกับ พี ที ประจวบของโค้ชเตี้ยนะครับที่ถือว่าตัวผู้เล่นตัวหลักเจ็บเพียบเลยครับคู่นี้ผมก็คิดว่าอาจจะลงเอยด้วยผลเสมอนะครับแต่ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นไงทีครับผมก็คู่นี้แบ่งแต้มกันไปครับเมืองทองกับประจวบคู่ต่อมาในเวลา หกโมงครึ่งครับเป็น ทรูแบงคอกนะครับเจอกับอุทัยธานี เอฟ ซี ครับนัดที่แล้วต้องบอกเลยว่า ทรูแบงคอกนี่โกงตายจริงๆครับจากที่เกือบจะแพ้ลำพูนวอริเออร์ครับกลับมาพลิกแซงชนะได้ในนาทีบาปสี่ประตูต่อสามครับมาเจอกับอุทัยธานี เอฟ ซี ครับนัดที่แล้วก็เปิดบ้านแพ้ราชบุรีมาสามประตูต่อสองครับเกมนี้ ทรูแบงคอกก็น่าจะจัดเต็มแน่นอนครับมีพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาลุ้นสอดแทรกแน่นอนแล้วก็มีโมเซนออกัสซานีสตีฟโควิดนะครับมีเวียเทพป้อมพันธ์ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ตัวผู้เล่นทีมชาติไทยเป็นหลักนะครับแล้วเกมนี้ก็โค้ชแอนโทนีฮัตสันก็จะมาชมเกมด้วยเพราะว่าอุทัยธานีก็มีตัวผู้เล่นที่อยู่ในข่ายอย่างเบนจามินเดวิดนะครับแล้วก็เวเชอร์ก็หายเจ็บกลับมาแล้วมีเจมส์เบอร์เลสฟอร์ดมีจิรวัฒน์วังนพันธ์มีบูโน่ไบโยนะครับมีโมอิซ่านะครับก็มารอดูแล้วกันครับแต่ผมคิดว่าคู่นี้แบงคอกดูดีกว่าครับแล้วก็อาศัยความเก่าแล้วก็บทชนะอุทัยธานีไปได้คู่นี้ฟันธงว่าทรูแบงคอกเปิดบ้านเก็บสามแต้มครับผมคู่ที่สามคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กันครับลำพูนวอริเออร์ครับจะเปิดบ้านนะครับสนามใหม่นะครับก็กลับไปหลังจากที่ใช้สนามแม่กวงเป็นรังเหย้านะครับสนามลำพูนวอริเออร์สเตเดียมนัดนี้ก็พร้อมแล้วครับสำหรับเสาไฟที่ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยครับมาเจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับซึ่งจะเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของอเล็กซานเดร์กามานะครับหลังจากที่เคยคุมลำพูนวอริเออร์มาฤดูสองฤดูกาลครึ่งนะครับแล้วก็ย้ายมาคุมการท่าเรือในปีนี้ครับต้องบอกเลยว่าฟอร์มดีจริงๆครับสำหรับการท่าเรือช่วงหลังครับ ส่วนทางกับลำพูนวอริเออร์ที่เกมลุกนี่ยังโหดนะครับเกมรับนี่เสียมากที่สุดในลีกครับก็คิดว่าคู่นี้อาจจะลงเอยด้วยผลเสมอนะครับก็ลำพูนก็ตัวผู้เล่นเดอะแบกก็มีอย่างอนันต์ยอดสังวานแล้วก็มีโมเมดออสมานครับส่วนการท่าเรือสุวรรณันท์บุรีรัตน์ช่วงนี้ต้องเป็นแบ็คขวาตัวยิงนะครับยิงกระจายช่วงหลังก็สี่นัดหลังนะครับยิงไปถึงสี่ประตูรวมทุกรายการครับแล้วก็ที่เหลือก็มีบายานเปเลียกาก้าเมนเดสเพียดลฉ่ำรัศมีธีรศักดิ์เผยพิมายวรชิตอะไรพวกนี้เป็นตัวสอดแทรกครับผมก็คิดว่าคู่นี้ลงเอยด้วยผลเสมอครับเพราะว่าสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับลำพูนวอริเออร์ไม่เคยแพ้การท่าเรือในบ้านนะครับเล่นที่บ้านของลำพูนนะครับคู่นี้แบ่งแต้มกันไปครับและคู่สุดท้ายครับถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์เป็นไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้ครับมาซาทาดะอิชินะครับจะประเดิมเกมแรกครับในการคุม บี จี ปทุมนะครับในการบุกไปเยือนฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นะครับของโค้ชเฮงวิทยาลหกุลนะครับก็ชลบุรี เอฟ ซี นัดล่าสุดนะครับในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพก็เพิ่งอกหักตกรอบแพ้จุดโทษต่อโปลิศเทโรมานะครับส่วนในลีกถือว่าปลดล็อกเกมแรกได้สำเร็จครับบุกไปชนะอยุธยายูไนเต็ดมาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วน บี จี ปทุมนะครับเกมนี้นะครับก็ขาดชนาธิปสงกระถินกสินแน่นอนครับนัดที่แล้วไปโดนใบแดงครับในนัดที่บุกแพ้สุโขทัยสามประตูต่อหนึ่งครับก็เกมนี้จะไม่มีชนาธิปนะครับที่เหลือก็น่าจะเป็นศิวกรเตียตระกูลอาจจะได้ลงมาแทนพี่เจชนาธิปที่เหลือก็สารัชอยู่เย็นกฤษดากาแมน โดอินะครับมีมาติอุสฟอร์นาซารีนะครับที่เหลือก็ประมาณนี้ส่วนฉลามชลชลบุรีนะครับก็น่าจะนำมาโดยกองหน้าอย่างโบลิงกิมีชานรงค์พรหมศรีแก้วมีกองกลางอย่างเควินอิกนาซิโอกองหลังมีฮอกเก้ฟิลิเป้ณัฐพงษ์สาลียาครับประตูก็เป็นเควินเลเมนโดซ่านะครับก็มาวัดกันคู่นี้ผมคิดว่า ถ้าตัวผู้เล่นผมว่า บี จี ดูเหนือกว่านิดหน่อยครับแต่ถ้า ในบ้านด้วยก็ชลบุรีก็น่าจะได้เปรียบเสียงเชียร์นะครับคู่นี้ลึกๆแล้วผมคิดว่า บี จี มีดีพอที่มาบุกมาเก็บสามแต้มแต่ก็เชือดเชือดนิดหน่อยครับก็อาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อยครับกับการกว่าจะชนะชลบุรีในบ้านได้ครับผมก็มารอดูแล้วกันนะครับว่าอิชิจะประเดิมสามแต้มแรกในเกมวันนี้ได้หรือเปล่าครับในการบุกไปเยือนชลบุรีครับผมยังไงก็รอดูแล้วกันนะครับในวันนี้สี่คู่ครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกประจำวันอาทิตย์ครับผม